สามัคคีเสียงธรรมจำไว้เถิดช่วยชูเชิดสารพันและอีสาน ให้อยู่คู่ทินแหลมทองไปนานนานและอีสานวัฒนธรรมประเพณี คณะสามัคคี เสียงธรรมนำมาตอนเป็นบทกลอนสอกวีที่ขีดเขียน ทินกรจึงเอามาเล่าเรียนเพื่อเทศเตือนสาธุชนคนลงทางว่าโยมเอ้ยเอา ละในตอนนี้จังว่าบ่ละบวนแล้วแนวใดๆก็ได้ว่าเทศฉลองศรัทธา คณะญาติพี่น้องผู้มาล้อมว่าละฟัง ยังแต่ตอนท้ายท้ายวิญญาณสั่งอำนวยพรอื่นเอาขวัญลูกหลานเจ้าภาพงานวันนี้ เมียศรัทธาหนักแน่นบ่คอนแค้นไหววันนี้เป็นนางเงืดอัศจรรย์จังว่าพี่และน้องได้มา พร้อมพำมวล จังแม่นดีนอเลือดล้วนนั่นเป็นสวนทางกุศลให้เกิดผลมหาศาลพอกพูนคุณคำนำเอาดวงวิญญาณเจ้า เมต้องเลื่อนกงสีพ่อหำแม่ดำลาหนูเมา เด็กหญิงสุราชวดีปลาสจากไปสวรรค์สันสี โอ้โห โอ้ อยู่สุขาวดีมีแต่ของทิพย์ล้วนเป็นม้วนเข่าเครื่องกินรักษาศีลกินทานเพื่อทรงบุญโนนุนคำ
ขอส่งน้ำวิญญาณเจ้าพ่อหำแม่ดำแม่ท้องเลือนเด็กหญิงสุรัตน์วดีผู้ตายไป อย่าได้มา นอเป็น ห่วง ปัญหาอย่างทั้งปวงลูกหลานโน สิคอยแก่แม่ตายแล้วอย่าหวังใหญ่ แม่ท้องเลือนกงสีไปสวรรค์สา เด้อ พ่อ แม่ดำเด็กหญิงสุรัตน์วดี โอ้ยเดโน ขันเมียนตัวจากนี้เสียเหลือแต่ ความหลังความดียัง อยู่ในใจเสียบ่ลืมลงได้ เจ้าตายไป กะคงไกลแต่เพียงร่างคุณความดี สิจำชื่อ ถือว่าพรหม เทพฝ่ามาเอาเจ้าเต้าคืน แม่ท้องเลือน เออ บ่อนเคย ยืนมองเคย เว้า เฮือนบ่อนเจ้าเคยนอน เสียจำไว้ ในหัวใจ คิดฮอดเจ้า กะสิเมือง ภาพไทย ให้วิญญาณทานสบายถึงวิมาน โนสันฟ้า อย่ามา ได้ ว่าห่วง ยัง
คน อยู่หลัง ร้องไห้แสนหดหู่ ไม่ รับรู้หรอกไปไม่ห่วงหลัง ไม่รู้รักไม่รู้เกลียดไม่รู้ชัง นี่ เป็นครั้งหลับไม่ ตื่นฟื้นไม่มี แม่ท้องเลื่อนพ่อหำแม่ดำเด็กหญิงสุรัตน์วดีไป ลาเด้อ แม่ต้องเลื่อนไปละเด้อ เด้อลูกเต้า ให้เจ้าหักเพียงกัน เด้นอ มีแนวใด นอไข่ชายาสุภา โลเวา แม่ท้องเลือนพ่อหำแม่ดำเด็กหญิงสุรัตวดีเพิ่นได้ตายนอไปแล้วพี่หักน้องน้อง หักพี่ สร้างคุณงามความดี ให้ทำบุญน้อยหยาดน้ำอุทิศให้ ท่านผู้ตายลูกหลาน เจ้า จงเจริญศรัทธา โย
นี่ละบละบวนเสียง เสียงยาวยาวสิได้สั่งสิได้ ไก่ดอกวัง วังกะลา ทานคู่สุคน
ละลาพอโซนเมียโซนผู้มา นั่งฟังสลอนอ่อนสอนดี คุณยายญาติธรรม ในวันนี้เจ้าภาพมีศรัทธาล้นบุญกุศล กะยิ่ง ใหญ่ อุทิศทานทอดไป ให้ผู้ตายจากแล้วให้ผู้ตายจากแล้ว ให้สุขล้น อยู่ สวรรค์ ลาลาเด้อทุกทุกท่านมวลญาติมิตรสนิทธรรมผู้น้อมนำเอาธรรมะมา ใส่ใจได้พาซึ่งบทลำพึงลำพันให้บทเสียใจเอ้ย น้ำตาลังมาฟังเทศมือนี้บ่มีโยวาสินีมีบทหัวบทหาวจนลืมข้าวพุ่นตัวพอ พุ่นตัวเมียฟังมาตั้งแต่ต้นจนสีโค้งดอกอวยละ คือปูป่าศิลานามถวยและซ้ำศิลา บวง หมากบวงลาจากต้นขั้นสุกแล้วสิลนหนีหวีศิลาหัวลานสมภลาวัดป่าฝนศิลาจากฟ้า คันเสียงห้องสั่งสะเทือน เปรียบเสมือนคันตัวคอยยังอาลัย อาลัยญาติโยมอยู่ คันบุญสู้ ส่งให้ดอกคงได้ดอกพบกันลาลาเด้อขันดอกไม้ลาธรรมาตาลาปัดลาไปเมิดสารพัดคู่สุเนวในวันนี้ลายาได้มีกำต้องโอสิบัดสิห่างสิได้ไก่คนทางลาไปเบิดตลอดเจียงปะลำกวางบอนแต่งบุญ โอว่าลาฉัน ขอลาท่านไป ก่อนหากบุญมีคงได้ย้อน คืนมา โอกาสดีคงได้พบอีกสักครั้ คอยเจอกัน งานบุญหน้า ถ้านิมนต์ ให้สุขีสุขังล้นเมื่อสุข คุณขอเอิ้นสั่ง ละโยมพ่อโยมแม่ ผู้มาฟังเทศเจ้าหัวหลานเมื่อนี้เอ้ยละมีอายุวันนางถึงสุขังพละ ล้น สุคนเออนั้น เมียนสังลา สุคนนั้นเออจงเจริญสุคนเออ โอ้ยนอ โอ้ย เอ้ย นอ